ก่อนชมอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
การจัดเวทีประเด็นน้ำของสมัชชาสุขภาพจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ อาจจะมีคนหลายคนสนใจว่าสมัชชาสุขภาพเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องประเด็นน้ำจึงมาจัดเวทีแบบนี้นะคะขอทำความเข้าใจว่าเรื่องน้ำอะค่ะมันเป็นทุกเรื่องของชีวิตของคนถ้าน้ำมีปัญหาก็อาจจะมีชีวิตต่อมีปัญหาต่อสุขภาพชีวิต ของคนที่บริโภคน้ำ น้ำเสียมีปัญหาต่อเรื่องการเกษตรเกษตรซึ่งมีผลต่อการบริโภคของของคนมีชีวิตน้ำดีก็มีผลต่อเรื่องของสุขภาพที่ดีน้ำไม่พอก็ไม่สามารถที่จะทำในเรื่องของการเกษตรหรือการอุตสาหกรรมได้เพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยจึงเป็นที่มาของเรื่องของคุณภาพชีวิตเป็นที่มาของเรื่องสุขภาพดังนั้นถ้าเราทำเรื่องของสมัชชาน้ำมันก็จะส่งผลต่อเรื่องของสมัชชาสุขภาพด้วย ทางสมัชชาสุขภาพ แห่งชาติจึงมองว่าปีนี้เนี่ยเรื่องน้ำเป็นเรื่องที่สำคัญน่าจะจับประเด็นนี้มาขับเคลื่อน ให้เห็นถึงกระบวนการว่าเราจะจัดการกับน้ำอย่างไรก็เลยเลือกจังหวัดสมุทรสงครามเป็นหนึ่งในหกจังหวัดที่ ทำเป็นจังหวัดตัวอย่างของการบริหารจัดการน้ำโดยสมัชชาสุขภาพจังหวัดที่มาที่ไปก็คือว่า สมัชชาสุขภาพจังหวัดสมุทรสงครามรับนโยบายมาจากสมัชชาสุขภาพแห่งชาติทำประเด็นน้ำเรื่องอะไรเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรมแก่ผู้ที่บริโภคอุปโภคน้ำในแต่ละจังหวัดจังหวัดสมุทรสงครามก็ทำเวทีนี้มา เป็น สามสี่ เวทีต่อเนื่องกันคือเริ่มตั้งแต่แรกเลยเราก็ต้องศึกษาว่า ปัญหาน้ำเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนโดยเฉพาะก็คือในระดับพื้นที่จึงได้เชิญกลุ่มองค์กรผู้ใช้น้ำในพื้นที่ตำบลต่างๆในจังหวัดสมุทรสงครามโดยแบ่งโซนออกเป็น สองครั้ง เลือกตำบลในครั้งที่หนึ่งกับเรื่องตำบลครั้งที่สองแต่ประเด็นการขับเคลื่อนเป็นประเด็นเดียวกัน นั่นก็คือว่าเราจะคุยกันว่าใน ในสถานการณ์น้ำของจังหวัดสมุทรสงครามที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเราใช้น้ำกันอย่างไร แล้วต่อต่อมามันค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปจนถึงปัจจุบันนี้สถานการณ์น้ำมันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรแล้วมันส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของคนในจังหวัดสมุทรสงครามมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี้ยเราต้องการเป็นข้อเสนออะไรที่มันทำให้เกิดการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น
หลังจากที่เราจัดตั้งคณะทำงานเสร็จเนี่ยเรามีเวทีรับฟังความคิดเห็นนะครับ
เราได้ข้อมูลในสองเวทีนี้มาแล้วเราก็เอามาจัดเวทีอีกเวทีหนึ่งเป็นเวทีที่สาม
ของเราจัดไปสองครั้งนะครับหลังจากนั้นครับเราเอาข้อมูลที่มาจากตัวแทนของพื้นที่เนี่ยครับมาวิเคราะห์ข้อมูลแล้วบ้างที่เป็นข้อเสนอที่เราอยากจะทำให้จังหวัดให้เห็นว่าตอนนี้ครับมันมีการทำงานมีความต้องการและนาชาได้กล่าวเมื่อสักครู่นะครับว่าภายใต้พรบน้ำปี
เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับข้อเสนอเหล่านั้นเนี่ย ได้มารับฟังว่า กลุ่มพื้นที่เนี่ยเขามองยังไงคิดยังไงแล้ว มองเห็นบทบาทของหน่วยงานต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมอย่างไร ในเวทีที่สามก็ได้ความคิดเห็นเพิ่มเติมมาแล้วก็มาประมวลเข้ามาเป็นความคิดในเรื่องของข้อเสนอเชิงนโยบายเป็นภาพรวม
สองห้าหกหนึ่งเนี่ยมันมีค่ายุทธศาสตร์ในการจัดการน้ำแล้วภาพน้ำเนี่ย
จัดงานในวันนี้เพื่อที่จะทำให้ หลายๆ ภาคส่วนในองค์กร
มันเป็นปัญหาสำคัญที่วันนี้ศาสตร์เราเจอกำลังที่เจอครับ
ต่างๆเนี่ยได้มารับรู้ภาพรวมแล้วก็ช่วยกันเติมเต็มอีกครั้งหนึ่งเพื่อ
ส่วนที่สองครับปัญหา
เป็นการช่วยกันรับรองร่าง
เรียกร้องตลอดครับเมื่อไหร่
แล้วก็
นะครับ
ยื่นเป็นข้อเสนอให้กับจังหวัด
เข้าอยู่ในเรื่องของการฟื้นฟู
ไปขับเคลื่อนต่อเป็นว่าข้อเสนอเชิงนโยบายนี้
ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมด้วยที่ที่อย่างที่พูดมานะคะขอเชิญท่าน
สามารถไปสู่การ ขับเคลื่อนให้เกิดผลงานจริงตามข้อเสนอนี้ได้อย่างไร
แล้วด้วยนะคะ เช่น ข้อนี้อยู่ในวงเล็บที่สี่
และส่วนเหนือคือประมวลส่งไปที่สมัชชาสุขภาพแห่งชาติเพื่อที่ทางสมัชสมัชชาสุขภาพแห่งชาติจะได้ไปประมวลรวบรวมแล้วก็จับเป็นประเด็นข้อเสนอไปถึงรัฐบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับชาติ
ที่เกี่ยวข้องนะครับผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการสมัชชาสุขเรียนว่าจังหวัดสมุทรสงครามเองจังหวัดแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้ตั้งใจในเรื่องการบริหารจัดการว่าการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดของเราเนี่ย
ให้เกิดการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาเรื่องน้ำให้มันสอดรับกับ ตั้งแต่ล่างขึ้นบนอันนี้เป็น กระบวนการและที่มาของการจัดสมัชชาสุขภาพ
มีกี่แผนงานโครงการอย่างไรบ้างนะครับก็มีได้การออกมือเป็นการศึกษาออกแบบเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใช้งบประมาณทั้งสิ้นประมาณเก้าร้อยบ้านเมือง
แห่งชาติประเด็นน้ำในวันนี้ค่ะ ซึ่งในวันนี้ทางจังหวัดสมุทรสงคราม ก็ได้รับฟังความคิดเห็นเพิ่มเติม
ก็จะได้รับประโยชน์การที่น้ำทะเลหนุน
แล้วก็ได้ ส่งยกร่างให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ตรงนั้นในพื้นที่ก็ประโยชน์ประมาณ
โดยท่านรองกรกฎมารับ รับมอบนโยบายนี้ไปขับเคลื่อนต่อ
ครับเหล่านี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่แสดงให้เห็นว่าจังหวัดแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
แล้วก็จะประมวลส่งสมัชชาสุขภาพแห่งชาติต่อไป วันนี้
ระดับชาติ
มันก็เหมือนกับว่าเออเวทีวันนี้เป็นเป็นเวทีปิดนะปิดโครงการแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันจะต้องเคลื่อนต่อไป
และคณะกรรมการสมัชชาสุขภาพจังหวัดสมุทรสงคราม
ว่าข้อเสนอนโยบายเหล่านั้นเนี่ยมันจะเอากลับมาสู่การปฏิบัติได้อย่างไรเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆในจังหวัดสมุทรสงครามที่ต้องขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อไปค่ะ สาระสำคัญของข้อเสนอ เอ่อข้อเสนอเชิงนโยบายในวันนี้ เรื่องสำคัญเลยก็คือหนึ่งเลยระดับล่างก็คือองค์กรผู้ใช้น้ำในวันนี้เนี่ยมีพรบเกี่ยวกับเรื่องของผู้ผู้ใช้น้ำเกิดขึ้น ให้ในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีการไปจดเป็นองค์กรผู้ใช้น้ำซึ่งมีประโยชน์มากมีบทบาทตั้งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารจัดการน้ำการฟื้นฟูน้ำการรักษาน้ำการใช้ประโยชน์จากน้ำให้ให้มีค่าสูงสุดเนี่ยแต่องค์กรผู้ใช้น้ำยังไม่เข้าใจยังไม่รู้ว่าบทบาทของตนเองคืออะไรนี่เป็นข้อหนึ่งที่ต้องขับเคลื่อนต่อซึ่งมันจะไปสัมพันธ์กับเรื่องของคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำของจังหวัดไปถึงคณะกรรมการลุ่มน้ำเป็นทั้งถึงคณะถึงระดับนโยบายคือสนสชถ้าล่าง มีการวางแผนดีมีการทำแผนไปพัฒนากลับไปสัมพันธ์กับท้องถิ่นและเสนอแผนเนี้ยแผนน้ำเนี่ยเข้ามาสู่จังหวัดแล้วก็ขับเคลื่อนไปจนต้องพิจารณาว่าการจัดการน้ำมันควรจะมีโครงการแบบไหนเพื่อประโยชน์สูงสุดเนี่ยอันนี้มันจะเกิดประโยชน์มากเลยแต่วันนี้มันยังไม่ค่อยรู้บทบาทหน้าที่ยังไม่รู้บทบาทหน้าที่ของคณะ อนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดด้วยซ้ำไปว่ามีบทบาทอะไรเพราะเขาประชุมน้อยมากวันนี้ได้ประเด็นนี้ที่สำคัญและประเด็นต่อไปก็คือประเด็นกับหน่วยงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้เราจะทำงานร่วมกันแบบบูรณาการกันอย่างไร เพราะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมันสัมพันธ์กันหมดสมมุติว่าเรากำลังจะทำเรื่องท่องเที่ยวทางน้ำ ท่องเที่ยวทางน้ำก็ต้องเข้าใจเรื่องของน้ำขึ้นน้ำลงเข้าใจเรื่องน้ำเสียน้ำดีเก็บน้ำอย่างไร ทรัพยากรชายฝั่งเป็นยังไงชาวบ้านใช้วิถีชีวิตทางน้ำอย่างไรมันก็เกี่ยวข้องกันแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจ ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ รายรับรายจ่ายรายได้ของครัวเรือนมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของจังหวัดที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้ มันดังนั้นประเด็นสำคัญคือข้างล่างจะเข้มแข็งอย่างไร หน่วยงานที่ไปสนับสนุนหน่วยงานทางองค์กรผู้ใช้น้ำคือใครและสำคัญอย่างไรมีแผนยังไง ข้อมูลงานวิจัยเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องต่างๆเหล่านี้อันนี้คือสาระที่ได้ในวันนี้
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆนะครับ